มันลอยน้ำพอสำนึง
เสียบปั๊บนะได้แล้วเรียบร้อยครับ
โอ้ยผมมามือเศร้าไปแล้ว
เอาปลาบ่ตายบ่
มันปลาตัวใหญ่มันบ่ใครตายสำแขนตัวละโลก็มีแล้ว
โอ้
มันบ่แม่นถือปลาตัวน้อย
กันได้นี่คือคุ้มเลยนะครับเนาะ อันนี้ใส่เบ็ดบ่ครับนี่
ใช่เบ็ดครับ
ใส่เบ็ดได้เหยื่อหยังครับนี่
กระปูครับ
กระปูโอ้แปลว่าต้องได้ปูหลายเติบนะครับเนาะ
หางมเอา
หางมเอาอะครับส่วนมากถ้าเป็นไอ้กระปูเนี่ยอีหยังมากินครับ
มากับข้าคอมากับถึงไม่ได้ตัวใหญ่แล้วครับ
โอ้ถ้าได้นี่คือปลาคอเลยนะครับเนาะ
ตัวน้อยมันบ่ถือตัวใหญ่
สำหรับปลาใหญ่ ไอ้มาใส่ดูบ่นะ
กำลังมา
กำลังมาเนาะครั้งแรกเลยบ่ครับนี่
ครับ
สำหรับปีนี้นะครับเนาะ มันจะใส่ลอยๆบ่ครับ
ใส่จมน้ำมันตาย
จมน้ำปูตายแล้วปูจะบ่ดินนะครับเนาะ
ครับ
อืม
ปูตายป้ากับบ่กิน
ครับมื้อนี้จักหลังครับ
หาสิบหลังครับ
ห้าสิบหลังได้ได้แล้วจักหลังครับ
ไปยี่สิบหลังครับ
โอ้นี่บ่ครับเหยื่อ
ครับ
นี่ครับพี่น้อง ปูตัวใหญ่ตัวน้อยได้หมดบ่ครับ
แต่ตัวใหญ่ลางเทียมันก็บ่ใครกินคือกันป่ะ
ครับจังไดครับว่าหม่องใดเป็นตาใส่หรือว่าหม่องใดบ่เป็นตาใส่ครับ
มัน แถวนี้มันเขาเขาบ่ได้ดูดหนองหนาแรงเขาค่อยเข้าใจ
อ๋อก็คือเป็นสาที่น่าจะมีปลาเก่านะครับเนาะ
มันมีปลาเก่า ครับมันตัวใหญ่
เอาครับผมไปข้างหน้าครับ เนี่ยปูดินแนวๆอยู่ครับพี่น้อง
ปูใต้ปลามันก็บ่กิน
ครับนี่ ใส่ห่างกันจักเมตรหน้า
ก็แล้วแต่เท้าขาว
แล้วแต่กะเอามองได้เป็นตะมีปลากับใส่เลยบ่ครับ เขาจะมาเมียนด้านหน้าก่อนให้มันเป็นแปลนบ่ครับ
มัน กับปูมันไตขึ้นสูงมันกับโบกินปลาปลาบ่กิน
ครับ
ปล่อยมันขึ้นโกใหม่
อืม
มันลอยน้ำพอสำนึง
เสียบปั๊บนะได้แล้วเรียบร้อยครับ เสียบเฮาเฮามายามตอนไหนน่ะ
โอ้ยผมมามือเศร้าไปแล้ว
เอาปลาบ่ตายบ่
มันปลาตัวใหญ่มันบ่ใครตาย
ครับอืม
มันกับถือมีกระโตสำแขนตัวละโลก็มีแล้ว
โอ้
มันบ่แม่นถือปลาตัวน้อย
กันได้นี่คือคุ้มเลยนะครับเนาะ
ครับ
ปลาใหญ่บ่ค่อยตาย
แต่ไปตัวน้อยใหญ่มัน
ครับ
มันบ่ตายง่าย
อืมครับ ก่อนกลับนี่ยามบ่น่ะ
บ่มื้ออื่นผมผมสิมายาม
เอาก่อนกลับนี่ยามมื้อแลงนี่ก็บ่ยามบ่
บ่มามันมันบ่กินง่ายคือคือกี่ ก็คือกี่ตะลอยมันบ่กินง่ายเด้
อ๋อครับ เราดึกๆมันจังออกเนาะปลาใหญ่นี่
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ ครับ น้ำเศร้าไปแล้วสิมา
ครับ เอาให้มันหมานเด้อมื้ออื่นนี่
ครับครับ อยู่บ้านไหน
เคลียร์ก่อนนะครับเนาะ
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่ศรีสะเกษครับ
โอ้
เคลียร์ก่อนนะครับเนาะ นี่เบเทียวมาเป็นกลุ่มๆก็เกิดประโยชน์ครับ มัดร่วมกันนะครับเวลาปัดอย่างมันก็แข็งแรงนะครับเนาะ
ครับ กำลังใส่กับครูปีมันใส่กับสิ ตัวละโลกวัวก็มีแล้วป่ะ
หมานบ่มือหนึ่งได้จักโล
หลังเทียก็ได้สี่หาตัวสิมันก็เป็นสองโลกลัวๆไป
เออโตละเครื่องโลเนาะลางเทื่อก็โตละโลมีบ่โตละโลมีบ่
มันมัน มี น้องก็บ่สามีอยู่
ครับ แต่ว่าปลาปลาปีนี้บ่ทันบ่ทันมีเนาะครับเนาะบ่ทันใหญ่
ปลาใหม่มันบ่ทันใหญ่
ปลาใหม่บ่ทันใหญ่ประมาณช่วงไหนครับที่เพิ่นใส่ปลา ปลาคอปลาดุกปลาชุดใหม่นะครับ
แล้วเขาสิเขาสิ ออกห่วงที่เขาจะน้อยเขาเขาเขามา
อ่ากรกฎาสิงหากันยาสิงหากันยา
อีกประมาณเดือนกว่าๆพุ่นละเขามัน
ครับเขามาเนาะเขาเขาตั้งตั้งต้นบ่ครับ
ครับ
เป็นลำๆนะครับเนาะ
ตอนนี้น้ำบ่ทันหลาย
ครับอืม นี่ครับก็ใส่ใส่เป็นหนาไปเรื่อยๆนะครับเนาะเวลาเก็บเวลายามก็สะดวกสบายนะครับเนาะ
ปลาใหม่ก็บ่
ครับนี่แหละครับวิธีการหาอยู่หากินครับเอามาฝากพี่ฝากน้องครับผู้ใดเคยหาอยู่หากินแบบนี้แน่นะครับอาจจะคิดฮอดความหลังนะครับเคยเป็นวัยรุ่นเคยออกไปหาอยู่หากินตามทงตามทาตามไฮ่ตามหน้านะครับ มื้อนี้ก็ เจอคุณน้านะครับคุณน้าหาอยู่หากินพอดีนะครับเห็นแล้วรู้สึกคิดฮอดความหลังความเก่านะครับก็เลยเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งกันนะครับพ่อได้คิดฮอดความเก่านะครับเนาะ หาอยู่หากินแบบง่ายๆนะครับ ตามคลองตามหนองตามทงไฮ่ทงนา มีเบ็ดแล้วก็มีความขยันกะบ่อึดอยู่อึดกินครับที่สำคัญม่วนนำเด้อครับม่วนสนุกนะครับมีความสุขในการหาอยู่หากินแบบนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่ซอยแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ